อ้าวเหรอ
ถั่วมันดีครับ
ตายละ
มาเชียงดาวครับ
ไหนแล้วไม่เห็นมีถั่ว
นั่นน่ะเขา
เออ
ถั่ว
ลื้อ
แล้วแว่นเราไปไหนก็
มันดี
เออ
ไม่รู้น่ะ เอ้าหนูเอาแว่นไปไว้ไหน
มาพัก ที่
นี่หนูก็อยู่
บ้านสายหมอกที่
เออตอน
อยู่ในกระเป๋าค่ะ
เชียงดาวแล้วก็เดินลงมา
นี่ค่ะยอดใบชา
ดูธรรมชาติ
เออชาแต่ไม่ได้ใบหนา อันนี้ใช่
นี่ไง
เขาเก็บถั่วกัน
จะชาไหมคะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยเขาจะเก็บยอดใบนี้ใบแรก
เนี่ยยอดใบชาเนี่ย อ๋อเหรอคะ
เขาจะเก็บใบแรก
ชาอูหลง
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เก็บใบแรกไว้ชงชา
อันนี้ชูดูเหมือนอยู่ กล้าเลยครับ
ที่ดอยเชียงดาวครับ
น่าจะอยู่ไหนก็ไม่รู้
สวยมากตอนนั้นหมอก
พี่ ของพี่นี่อะไรอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
รีซอร์เหรอคะ
ถั่ว
ครับผม
อ๋อรีซอร์
รีสอร์ท
รีซอร์
เออไม่มีน่าจะอยู่บ้าน มองยังไงก็ไม่เห็นมีถั่ว
อันนี้มี
ใช่
หมอกจริง
ไปถ่ายรูปมันไป
ก็ไม่รู้
กับหมอกปลอม
ถั่วอะไรคะถั่วเหลือง
ถั่วญี่ปุ่น
อ๋อ
ถั่วแดง
ไหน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 ขอดูต้นนึงนะคะ
อ่ะเจ๊ไหนบกไม้บกมือหน่อยสิ
ถั่วญี่ปุ่น
โอ้โห
ใช่ถั่วมันเม็ดเล็กๆมาก
อ๋อยังมีฝักอยู่เลยเนาะ
มันอยู่ในฝักแต่ว่าที่ปีแล้วมันอยู่ในถังนู้นน่ะนู่นน่ะถังดำๆ
อ๋อโอ้เม็ดเล็กเนาะ
มันเป็นถั่วอะไรอะคะ
ถั่วญี่ปุ่น
อ๋อถั่วญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
สงสัย
เพราะ
เม็ดเล็ก
ถ้าพี่อยากเห็นอ่ะนู่นเลย
โอ้ยังมองเห็นเนาะ
ใช่
เรายังมองไม่เห็น
ไอ้นู้นอ่ะยังไม่ได้เกี่ยวนะตรงนู้น
อ๋อ